ล้อแม็กนะคะใส่มาเป็นลายดอกไม้แบบนี้เลยค่ะ ขอบ สิบหก นะคะ มาพร้อมกับยางมอนเตอร์หรือ เอ ที สาม วิ่งได้ทุกสภาพผิวถนนเลยค่ะ roll bar เหล็กนะคะ เป็น roll bar เหล็กแขนยาวนะคะ รุ่น Hamer ค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยมีไฟเบรกดวงที่ สาม นะคะ มาให้อยู่ตรงกลางด้านบนเลยค่ะ เจ้าตัวกันชนท้ายนะคะ เสริมหล่อด้วยกันชนท้ายของ Hamer ค่ะ เป็นเหล็กนะคะ แข็งแรง แล้วก็มาพร้อมกับไฟส่องสว่างทั้งสองด้าน และห่วงโอเมก้าสีแดงค่ะ บันไดข้างนะคะ เสริมหล่อด้วยบันไดข้างเหล็กของ Hamer นะคะ แข็งแรงใช้งานได้จริงค่ะ รับน้ำหนักได้ดีมาก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องการ์ตูนนะคะ น้องการ์ตูนจากฟอร์ดน้องการ์ตูนค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวรถรุ่น cab ค่ะ รุ่นยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ ซึ่งเป็น Nextgen สองพันยี่สิบสอง รุ่น เอ็กซ์ แอล ที ค่ะ เขาใส่ชุดแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตารูปโฉมเป็นแบบไหนไปชมกันเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็น cab นะคะ เอ็กซ์ แอล ที ค่ะ ซึ่งเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะสำหรับเกียร์ออโต้ค่ะ และเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์มาตรฐานของ Ford นะคะ เป็นราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งเป็น Next Generation สองพันยี่สิบสอง นะคะ ใส่ชุดแต่ง off-road มาเต็มแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องการ์ตูนพาชมเลยค่ะ คันนี้นะคะอัปเกรดติดตั้งตัวสกู๊ปทรงฟิตนะคะ มาเป็นแบบช่องลมสีดำนะคะ แบบหลอกแล้วก็ตัดเฉดด้วยสีแดงนะคะ ด้วยโลโก้ม้ามัสแตงนะคะ ซึ่งพี่ๆเนี่ยสามารถเลือกเฉดได้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาอัปเกรดตัวกระจังหน้าค่ะ มาเป็นแบบทรง Raptor นะคะ รุ่นยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นเลย คาดกลางมาด้วยอักษร Ford เอฟ โอ อาร์ ดี ตัดเฉดเป็นสีแดงค่ะ เขาติดตั้งไฟ mini light ทั้ง สาม จุดเนี่ยเอาไว้เรียบร้อยแล้วเป็นสีส้มค่ะ และเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล ที นะคะกันชนหน้าเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ออกมาจากโรงงานของ Ford เลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะเขามีห่วงลากจูงนะคะ อยู่ด้านใต้นะคะ มาให้หนึ่งห่วงด้านหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาละค่ะมาดูไฟกันบ้าง ไฟของรุ่นนี้นะคะ อัปเกรดมาใหม่เช่นกันค่ะ เป็นรูปทรง C-cam นะคะ แบบ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daylight นะคะ รูปตัว C อยู่ตรงนี้ แล้วก็ใส่ตัวครอบเข้าไปเรียบร้อยนะคะ เหมือนกรีดอายไลเนอร์ให้เขาทำให้ดวงตาเนี่ยดูคมชัดขึ้นค่ะ แล้วก็เจ้าตัวไฟตัดหมอกนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเขาจะเป็นไฟตัดหมอกแบบอัจฉริยะนะคะ ซึ่งเขาจะหมุนตามพวงมาลัยค่ะ เขาจะส่องไฟในจุดไปตรงจุดอับตามพวงมาลัยเลยนะคะ แล้วก็ใส่ตัวครอบนะคะ แบบโครเมียมทำให้ตัวรถเนี่ยดูหรูหราเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวน้องการ์ตูนพาไปชมด้านข้างบ้างว่าเขาเนี่ยติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยติดตั้งคิ้วซุ้มล้อมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นสีดำแบบหมุดนะคะ สีดำด้านแบบนี้เลย หนาขนาด หก นิ้วค่ะพี่ๆค่ะ แบบนี้เนี่ยสามารถเลือกลายได้นะคะ เลือกแบบได้เลยนะคะ ใส่มารับกับตัวเซ็ตล้อค่ะนี่นะคะ ลายดอกไม้แบบนี้เลยนะคะ ขอบ สิบหก ค่ะพี่ๆค่ะ มาพร้อมกับยางนะคะมอนเตอร์หรือยาง เอ ที สาม นะคะ วิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยแก้มยางอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ นะคะ อาร์ สิบหก ค่ะ ขอบ สิบหก แบบนี้เลย คันนี้เนี่ยไม่ได้ปรับยกความสูงแต่อย่างใดนะคะ และด้านข้างค่ะ ตัวครอบแก้มข้างเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ปั๊มคำว่าเทอร์โบมาเรียบร้อยแล้วค่ะ และตัวนี้นะคะเขาติดตั้งราวหลังคามาใหม่ค่ะ พี่ๆขานะคะสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เนาะ ตัวนี้พ่นเป็นสีดำนะคะ สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้เลย แล้วก็ ด้านข้างค่ะพี่ๆค่ะนี่ที่เห็นเลยสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยติดตั้งมาเป็นแบบเรียบค่ะ แล้วก็ปั๊มคำว่า Ranger เป็นสีแดงนะคะ ตัดเฉดด้วยสีแดงและสีเทาถึงด้านท้ายเลย มาดูตรงนี้กันบ้างนะคะ บันไดข้างเนี่ยก็อัปเกรดเสริมหล่อมานะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นของ Hamer นะคะ รุ่น Shadow ค่ะ รุ่นยอดฮิตเลย เป็นเหล็กหนาขนาด สาม มิลนะคะพี่ๆตัวนี้นะคะ และมาดูด้านท้ายบ้างค่ะ ตรงนี้นะคะเขาเสริมหล่อด้วย roll bar เหล็กนะคะของ Hamer นะคะ เป็นแบบแขนยาวแบบนี้เลย เขามาพร้อมกับไฟส่องสว่าง และไฟเบรกนะคะอยู่ตรงกลางนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ มาดูด้านท้ายกันบ้างค่ะ ด้านท้ายนะคะ อัปเกรดมาใหม่นะคะ ตั้งแต่ตัวไฟเลยค่ะ ไฟเขาเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นไฟ แอล อี ดี รมดำนะคะ ซึ่งทำได้แบบรุ่นตัวท็อปเลยก็ว่าได้นะคะ ใส่ตัวครอบเข้าไปเรียบร้อยตัดเฉดให้เขานะคะ ไฟท้ายดูมีมิติขึ้นค่ะ และด้านท้ายนะคะ ติดตั้งเสริมหล่อด้วยฝาแผ่นปิดท้ายนะคะ ตัดเฉดด้วยสีแดงเว้าโลโก้ตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตัวเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะมีกล้องมองหลังให้แล้วค่ะพี่ๆขานะคะ แล้วก็ติดตั้งเจ้าตัวอะคริลิกสีแดงนะคะ ตัดเฉดกับสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ และเขานะคะเสริมหล่อด้วยเจ้าตัวกันชนท้ายนี่เลยนะคะ แข็งแรงของ Hamer นะคะ อย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้เขามาพร้อมกับไฟส่องสว่างทั้งสองด้าน แล้วก็มาและมีตัวห่วงโอเมก้านะคะ ห่วงลากจูงเป็นสีแดงนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องการ์ตูนให้พี่ๆไปชมรอบรถอีกหนึ่งรอบค่ะ เชิญเลย รุ่นนี้นะคะเป็น cab NextGen สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เป็นรุ่น XLT นะคะ รุ่นท็อปของ cab เลยก็ว่าได้ค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นเกียร์มาตรฐานนะคะ หรือเกียร์ธรรมดาค่ะ และ แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับเกียร์ออโต้นะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ทักแชททักไลน์มาได้เลยนะคะ หรือโทรเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ห้า แปด หก ห้า หก เก้า หก ห้า น้องการ์ตูนยินดีให้คำปรึกษาค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
But it's absolute. Abs.